การสั่งสมบุญนําความสุขมาให้มันภาษาบาลีเป็นว่าการสั่งสมบุญพุทธเจ้าพระองค์พระคุณวเจ้ามันบอกไว้บุญเอ้ยป้าเอ้ยไม่เพียงน้อยนิดถึงไหวประมาณบุญน้อยนิดก็ไหวประมาณป้าน้อยนิดก็ไหวประมาณเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเน่ยทั้งบุญทั้งป้าเลย่ันมื่อเราเห็นลงไปแล้วป้ามันให้ผลบุญมันให้ผลทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไปแล้วมันไหวฝนมันมี บอกว่าว่าปุ่นเลยสิมากสิยน้อยเ็ศแบบก็ได้มันก็มีมันก็มีผลลับด้วยมันก็ให้ผลของมันเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาปราถนาความสุขความเจริญเอาต้องสร้างสิ่งที่ดีสร้างคุณงความดีสร้างอุปงพลุไว้อันไดที่บุียังอาพยายามดมหน้าเด้งไปในที่สัมพันี์อี่ยาหนึงความสุขความเจริญนี่นะมันมาเจ้าใส่ มาจากจิตจจกใจงเขานั่นละจิตบอกความสุขอะไรบอกความสุขบอกความทุกข์ต่างๆนมันเกิดมาจากจิตจจกใจงเขานะแต่ผู้สสาดเลยเนี่ยพุทธสาดพยายามรักษาจิตรักษาใจอย่าหอวงเบิงจิตเบิงใจอย่าห่งอันใดที่บดีไปเวลาคิดบดีขึ้นมาทิ้งไปเวลาไม่คิดซั้อขึ้นมาทิ้งไปเมื่อเรา อัันใดอนใดที่มันดีแบบที่ใจที่ใจมันดีพยายามบงรับพ้อที่ใจให้มันดีสุขสีทุกข์ทั้งหมมันเกิดมาแจกทีเท่านั้นแหละพยายามบงรับพ้อที่ใจให้เก like ิดให้มันดีอย่างเขาวัดเขาวาเข้ามาวัดเข้าวัดวัดเข้าไปยังมาเฟ่ยยังเข้าวัดจิตวัดใจเจ้าของอยังโบราณทุกวันวัดจิตวัดใจเจ้าของที่ใจเขามันดีสันได้บอดีสันไดมันจะยายเอาอยู่บ่านเลยมันคิดดีคิดสวยความเป็นใจเข้ามาวัดเอาใจโฮ่ววัด วัดวัดที่วัดใจเจ้าของอยังกูบ่ายแจกเงินวันเอา,อาม,มาวัดเที่กันมาวัดตจลาเสื้อเสื้อมากกันไปผู้หลวงเนี่ยไปผ้าแอนแน่ที่ไปกับเมียงไปเข้าวัดกันมอกพื้นกันมอกพื้นคนนั้นคนนี้ที่จริงนะเข้าวัดเลยือว่าไอ้เลี้ยงพู้นเลยเลยที่จริงนะเอาเขาเลี้ยงเลี้ยงได้ คนเรานี่แล้ววิ่งให้ฆ่ากันก็ได้วิ่งให้ฆ่ากันก็ได้ยากมือสิ่งใดที่เราบดีความความดีนะความบดีของผู้อื่นนี่ยเมือที่เราต้องมาเว้าหาแติดกับความดีมาเว้าเนี่ยมันก็บริพิตรได้หลังมันก็บริพิตรเพรองมองใจกันได้เลยแต่นี่บางทีความดีหลายๆว่าเคยว่าเคยมองเพิ่งแล้วว่าเคยว่เคยเนมหาอันใดไอ้ความซื่อขเราหน้อยเดียวเห็น เอาไปเห็ด้วยส่เห็นหจ้างวัดหุ่นวัดบดีไปนั้นไปนี่มันความดีกับบกเคยบกเคยวอาให้บกเคยมากว่ามันอย่าฟังเนี่ยอันที่จริงอ่ะเขาอกว่าเออแบว่าจะสิ่งแนวปฏิีนะเออใจนั้นหนึ่งใจนั้นสั่าีได้เราก็จบัยคนนั้นปฏิบัก็จบเนี่ยเราลงวัดเราบอว่าเราวัดกันเมือใดเราบอกว่าเราักเราพึ่งเข้าวัเราเราดีขอยู่สิ่งในบ จริงเลยดีๆเขามาว่าหามาแล้วกันจ้วนี่บางทีหลงวัดที่เคยได้ยินมาแล้วหลวงวัดบ้างเขาก็พื้นเราควันแล้วเขาพื้นลูกขลนเนี่ยพื้นลูกพ้นฝวยเนี่ยพื้นนั้นพนนี้เนี่ยมันก็เลยบ่อยๆนั่นจ้ยที่เพราะเพาะอย่างพ่อชินใจว่าเป็นยึงเขาก่ได้ก็ชินก็ใจจะหอมไม่รักษาชินรักษาใจจะหอมการรักษาศีลรักษาศีลก็คืออยังศีลก็สำรวมกายสำรวมใจั สำรวมใจสำรวมกายสำงรวมใบใจใจม่คิดแนงเอาหมูแล้วก็จะมีคำว่าอยู่ในวาก่อนที่สิวาให้มีสติจงคิดถึกจงคิดทุกคำที่จะพูดแต่จะพูดทุกคำที่ชิดบางคนว้าวไปว้าจะชิดเลว้าไปว่าทอนตะหลงปะว้าวไปว้าไมดีสติทัวนี้ไม่ดีข้เาเออว้าไปแล้วคนนี้เขาจเป็นังไเขาจะคิดจิสร้างเขาจ ปฏิเสธประโยชน์รได้ประโยชน์ลบปากแล้วเว้าคิดสะก้อนปฏิสวามหมายคิดสะก้อนวาอย่งคือสกอนเว้าไปทั้ีเว้าสิดีบอดีมั้บอดีฮะอุบต้องเว้าเว้าว่าใจในสิ่งปิดีมักจะมสมานสามเคี่ยนหักกันแพ่กันพ้าสมฆงเจ้าเลยหรือว่ายตดโยมเลยคนแม้แต่ผราสงฆงนี่ยคนเจ้าพวกนันพห่วงให่เลยเนี่ย อย่างพระส่งเยืะในการองสะโองเนี่ยเวลาไปหาผู้จัดเจ้าผู้จัดเจ้าพ่อก็บอกว่าดูก่อนรีสุขทั้งหลายตอนนี้เธอมีความสว่สว่างสมาธิกันอยู่อยู่ดีหรือคณะไอ้คารวะแจ้งโยมพึงเห็นบอกว่าพภาวโยมถ้า่านความสมาธิถ้าพิทพอกองแทงกันเลยวันก็วันเจริญวัดก็วันเจริญนี่ที่ มาอยู่มานยี่สิบกี่บปีสิกว่าปียี่สิบปีแล้กุนะปีนี้ปีนี้ก็แห้งแย่กระดีดอกไม่เป็นกระดีดแต่ก้อนกระดีทแต่คุณก็จะเก็นคุณก็จะเห็นว่นกระดีแต้่งกระดีคือแต่ก้อนนะการเทิดนเยี่งทางก็สาธุโมทนาอยู่แต่เลื่อแบนจังเด่นบ้านเด่นน้อยบ้านทั้งสองเลยกินหลังคาพิทพ้อมมองใจกันลายคบไหลไหว ก็เลยว่ามันเป็นอีกย่างพรอีกอย่างบางทีลูกหลานเลี้ยงยัดพี่น้องครอบครัวอย่างบางทีพิษท้องมองใจกันเป็นยังต์เข้าไปแตงโมหันหน้ามาคุยกันสลักสมานสมาธิกันมีอยังคุยกันวอร์กกันบ้านเดียน้อยพิษท้องมองใจกันเทนยันตหน้ากันแพ่งกันเคยจะปล่อยเคยวอร์กตลอดว่าอยไปทุ่นกระทินี่กันน้องปองดองฮักแกนยาโมทุกยาแขร์ว่าเดือใส่กัน ต่เวลาร้ายนะเวลาตายก็ที่บ้านเดียวที่บ้านเดียวแ้งแก้กันไปทิ้งทบ้านอื่นคนอื่นพยายมมาแก้เทาไปทิ้งเลยแต่ทีบ้านเดียวกันระยะที่น้องเป็นแก่ทางไปทิ้งก็มีอย่างเราคุยกันร้องกันที่มันกุ๊กเกาะเนีว่ามันวัสนาดีหรือว่ากระปุกยังเลยเพราะอีกย่างแต่ละปีเลยพระสมองเจ้าก็าโบกเคยข้าเนี่ยบ้านอื่นนะบ้านหลวงส่อง ในบ้านปรกอบนะที่ว่ามีโอกาสแล้วก็มีโอกาสได้บุญแล้วกันคือว่าโชคดีแล้วก็มีบุญแล้วมีบุญก็บ้านด้วยนะแต่ละปีพระสงฆ์เจ้าบ้านบุญที่คาดนะครับก็มีโอกาสได้บุญนนิทานเพราะว่าอย่างชีวิตคนเฮานะพระพุทธเจ้าก็ทรงบอกว่าการเดินทางนั้นว่าสงสารเอาเกิดมาแล้วเกิดตายเกิดตายทุกคุมืงอนี้เกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายชีวิตวนเวียนนั้นว่าสงสารสิ่งที่จะเปลี่นสิ่งที่จะเป็นที่สุด ก็สิ่งที่เราต้องทำและสิ่งที่จําเป็นที่สุดมันเป็นเหตุที่มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเดินทางของเราคือบุญคือกุศลนี่บม่ได้ย่อยขุนบม่ได้ย่อยขุนได้ให้ขุนเดินทางเดาะแต่ความจริงมันต้องเป็นแบบนั้นว่าตัดแต่เราจะวนเวียนเกิดตายเกิดตายไปนีแก็ต้องอาศัยบุญอาศัยบุญใส่กุศลเป็นเพื่อนทางจุดกว้างพอดีจุดกว้างจะถึงนิพพานจุดกว้างที่นาจุดกว้างอแต่ในขณะที่ว่าอยัง พออย่างวนเวียนอยู่บไนี้ก็พยายามกดภัยสร้างภัยสร้างเหมือนกันอย่างผมยน้อยตายไปยันยังน้อยตายไปไปขึ้นสวรรค์นี่ยันดีเลยถือว่ไปขึ้นสวรรค์ไปเกิดในพวกภูมิที่ดีมันก็ยังดีไปเกิดซาตานก็เออไปเกิดในตระกูลที่ดีดีด้วยสถานที่ดีดีมันก็ยังยังดีว่าไปตายไปแล้วไปตกนรกหรือว่าหมดตกนรกก็ไปก็ไปเกิดในที่ฐานที่มันพอดี ครับครับวันนี้ที่ท่นดาเยยโยได้พากันมามาเอนําทำต่างประเพณีหรือว่ามาซื่อสสรประเพณดีไว้จตัปีแบบมี่บุญเตอรผเข้าไปนัดติดตงเขาทราบมาพาไปมาทั้งบุญที่ที่เสือปนสุ้ระสงค์ยอาทีๆเราบุยญาตายายกันที่แน่นแร่กับเท่าทํบบุญนมที่จริงัไกเสื้อปืนเสื้อที่แบเป็นของเทาเ่ย การโฆทนาสารุการนสุดท้ายแน่ผมไม่ยเย็นหรอทีวอลทีวันทีวอลที่อันมาของเพื่อยนยความภักความสมความักหรือว่าความสงสารสงสารหรือว่าเออตั้งผมกตั้งเกิดมามาล่วมกันอาตมาก็มีกรัมได้มายุบัลกรกอได้พวดมาแล้วก็ได้มายุดได้มายืดฐานาที่แยนี้บ้อนแต่ที่มันดีๆหรือว่าที่ร่ำรวยๆก็มายืดบอลกระได้ ว่าาสนาระมาอะไรท่นยุคนั้นก็สุจริตไปนี่แหละบางทีกับป้าเปียกัป้าเมื่อบางทีกัได้หายได้เจ่บาันที่กัได้ได้อะไรนี่แต่ที่อันนี้นกันบอกว่าปุ่นบองบ้ากันยานไปเดี่ยวน่ยเกี้ยเดียวไปคือคนอกคนเคยเดินทางเกียเดียวไปไอ้น่เดียวไปจูงเดียวไป สุดท้ายกนโมทนาสาูการสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นส่ที่ได้ที่บรรดาญาติโยมได้ทำมาใน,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 นที่สุดการในปัจจุบันการลที่ทำต่อไปในอนาคตกากสิ่งใดเป็นบุญเป็นเราขอให้บุญบุญส่วนนั้นจบเป็นเฮสเป็นเฮสเป็นพาวะเป็นปัจจัยให้ยมทุกคนมีความสุขกาบความเจริญท่านึกคิดสิ่งใดทั้งหมดพิามองความทำขอให้ความคิดความบรารถนาเ่านั้นุันสำเร็จพันธ์สเร็จพันส์สำเร็จใยการทุกท่านทุกคน